แม้โควิด สิบเก้า จะมาทักทายคนไทยระลอกใหม่นะครับทำเอาเศรษฐกิจนั้นหยุดชะงักไปเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่กรุงเทพมหานครหรือพื้นที่ต่างจังหวัดแต่ถ้าหากเราไปมองดูเศรษฐกิจต่างประเทศตอนนี้เริ่มฟื้นตัวแล้วนะครับคำว่ารู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งซึ่งเป็นกลยุทธ์ของซุนวูจึงเป็นสิ่งสำคัญและก็จำเป็นมากๆนะครับที่ผู้ประกอบการจะต้องอัปเดตข้อมูลการค้าเพื่อทำให้ธุรกิจของเรานั้นมีโอกาสแล้วก็ขับเคลื่อนต่อไปได้ครับโดยเฉพาะในช่วงวิกฤตโควิดแบบนี้นะครับทำให้เรามีข้อจำกัดในเรื่องของการเดินทางไม่สามารถที่จะไปพบปะกับลูกค้าได้โดยตรงนะครับฉะนั้นช่องทางการรับข้อมูลการค้าในตลาดต่างประเทศถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับผู้ประกอบการไทยที่ทำธุรกิจส่งออกครับกระทรวงพาณิชย์นะครับได้ให้ความสำคัญครับกับการช่วยเหลือผู้ประกอบการโดยได้มีการกำชับหน่วยงานในกระทรวงนะครับให้มีการยกระดับการให้บริการด้วยการใช้เทคโนโลยีเพื่ออำนวยความสะดวกครับ DITP นะครับจึงสอดรับนโยบายโดยเล็งเห็นถึงความสำคัญของข้อมูลการค้าซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยแรกๆของการประกอบธุรกิจการค้าระหว่างประเทศครับและการค้นหาข้อมูลของผู้ประกอบการในยุคนี้นะครับที่สะดวกและก็รวดเร็วคงหนีไม่พ้นครับช่องทางสื่อสารออนไลน์นะครับทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศหรือ DITP นะครับก็ตระหนักถึงความสำคัญของข้อมูลด้านการค้านอกจากการรวบรวมข้อมูลข่าวสารกิจกรรมส่งเสริมการค้าที่น่าสนใจแล้วเนี่ยนะครับ DITP เขายังมีเครื่องมือครับที่ช่วยคาดการณ์โอกาสและก็ความเสี่ยงทางด้านการค้าระหว่างประเทศด้วยครับโดยมีการวิเคราะห์ผลกระทบจากแหล่งข่าวและก็แนวโน้มการค้าระหว่างประเทศทั่วโลกเลยนะครับเพื่อให้ผู้ประกอบการนั้นเอาไว้ประกอบการตัดสินใจและกำหนดกลยุทธ์ได้อย่างเหมาะสมง่ายๆแค่ปลายนิ้วโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับผู้ประกอบการไทยท่านใดนะครับสนใจอยากจะเปิดโลกการค้าต่างประเทศไปกับ DITP ครับสามารถที่จะเข้าไปศึกษาข้อมูลความรู้ที่มีประโยชน์พร้อมทั้งรายงานเทรนด์สินค้าและบริการรอบโลกได้จาก ห้า ช่องทางหลักของ DITP ได้เลยครับ ช่องทางแรกนะครับก็คือระบบแนะนำกลยุทธ์ทางการค้าด้วยปัญญาประดิษฐ์ DITP Business เอ ไอ นะครับสองครับก็คือแอปพลิเคชัน DITP One รวมบริการดิจิทัลด้านการค้าระหว่างประเทศครบจบในแอปเดียวครับช่องทางที่สามครับ Facebook Page นะครับ หนึ่งหนึ่งหกเก้า DITP Service Center สามารถเข้าไปนัดหมายสอบถามข้อมูลพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับช่องทางที่สี่นะครับ DITP Line Official Account ครับทำให้คุณไม่พลาดทุกการอัปเดตข่าวในแวดวงการค้าทั้งในและก็นอกประเทศนะครับช่องทางสุดท้ายนะครับช่องทางที่ห้าหากคุณพบปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานสามารถที่จะติดต่อขอรับบริการต่างๆจากกรมนะครับได้ที่สายตรง DITP Call Center หนึ่งหนึ่งหกเก้า ครับช่องทางทั้งหมดนี้นะครับมีเจ้าหน้าที่แล้วก็ความรู้ดีๆคอยให้คำแนะนำผู้ประกอบการด้วยความใส่ใจครับเพื่อความสำเร็จของการค้าระหว่างประเทศก็จะทำให้ธุรกิจของผู้ประกอบการไทยสามารถบินไปได้ไกลกว่าเดิมครับ